นี่คือการทดสอบปืน .2
บอกชื่อจริงนามสกุลจริงบ้านเลขที่ด้วย
กดนั่นดี
มึงอย่าหันมาทางกูดิ
ยิงไปไหนหัวน่ะ
ครับยิงไปไหนไม่รู้เรื่องครับ
เฮ้ยขึ้นแล้ว เพิ่งดูเรื่อง
ขึ้นที่อะไร
เฮ้ยเต้หันมาทางกู
ตอกอ่ะ
ต่อกันได้หลุดเนี่ยเหรอ สปริงไม่ขึ้นว่ะ
ไม่ดังมาของน้อยวะ
เห็นงอลูกเขาสามลูกเลย
คนละลูกคนละลูก
โดนเลยวะ ตอนกระถังเป็นรูเลยนะ
สีแดงเปล่า
อันนี้นะครับเต๊ะโอรสนะครับ ค้าง
ขึ้นมาแล้ว กินแล้ว สายอ่อนมึงสายอ่อนตามกด
ตอนนี้ติ่งนะครับติ่งยิงนะครับ เดี๋ยวเขายิง
จริงๆไปไหนกันวะ
ไอ้ตั๊กถ่ายดิ
ลงแล้วเว้ย
ตายแล้วลูกหมด
ขึ้นลำแล้วเนี่ยทางไล่
ดูครับ เต้ยโอชา เข้าเนี่ย
ดังดีหายเลยวะ
เนี่ย
เข้า เด้งออกหมดพอ
อ๋อเดี๋ยวจะบ้านรู้แน่สู
อ้าว กูไม่ได้ยิงเลยจังไร
ไอ้มันยิงเม็ดนึงไง